สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับปาอมรินทร์พลาซ่านะครับ วันนี้ผมมีหูฟังตัวใหม่นะครับ มาแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาทดลองฟังกันดูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบน้ำเสียงนะครับที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีนะครับ ในส่วนต่างๆ รวมถึงการให้ช่องไฟของเครื่องดนตรีนะครับที่ห่างกันอย่างพอดี แล้วก็มีเวทีเสียงกว้างๆเนี่ย Oriveti O800 ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยในรุ่น O800 นี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น flagship ตัวล่าสุดเลยนะครับ โดยข้างในเนี่ยเขามาพร้อมกับสเปคที่อัดแน่น แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเขามาพร้อมกับ Balanced Armature นะครับ ข้างละ แปด ตัวด้วยกันครับ ซึ่งถือว่าแตกต่างจากในรุ่นก่อนๆนะครับ อย่างชัดเจนครับ โดยในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะใช้เป็นไฮบริดซะส่วนใหญ่ แต่ว่า flagship ตัวใหม่ตอนนี้เป็น Balanced Armature ล้วนๆเลยครับผม โดยเขาจะแบ่งหน้าที่การทำงานนะครับ เป็น ย่านต่ำสองตัวนะครับ เสียงกลาง สี่ ตัว แล้วก็คุมย่านเสียงสูงอีก สอง ตัวด้วยกันครับ โดยทาง Oriveti นะครับเขาบอกว่าในการคุมย่านเสียงต่ำเนี่ยเขาใช้ driver นะครับสองตัวของทาง Knowles นะครับ ส่วนอีก หก ตัวที่เหลือนะครับที่คุมเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงเนี่ยเป็น driver ที่ทาง Oriveti เนี่ยออกแบบมาเองนะครับ ด้วยความที่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถหา driver ที่ตอบสนอง micro detail ที่ยอดเยี่ยมได้นะครับ เขาก็เลยคิดค้นแล้วก็ทำขึ้นมาเองซะเลยครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวสายเนี่ยถือว่ามาเป็นสายอัปเกรดให้เลยนะครับ เป็นสายถัก แปด เป็นทองแดงเคลือบเงินนะครับ แต่ว่าจะเป็นแจ็คแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับทางแบรนด์ Oriveti เนี่ยเขาจะใช้เป็นขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ มาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าในรุ่น O800 ตัวนี้นะครับเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นขั้วแบบ ทู pin นะครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาออกแบบขั้ว ทู pin ใหม่นะครับ เป็นแบบพิเศษเลยนะครับ ซึ่งเป็น ทู pin แบบไร้แรงต้านนะครับถ้าคุณผู้ชมเคยใช้งานหูฟังที่เป็นขั้ว ทู pin มาก่อนนะครับ น่าจะทราบกันดีนะครับ ว่าตอนที่เราเสียบสายที่เป็นขั้ว สอง pin เข้าไปนะครับ เวลาที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะมีแรงต้านครับ มันต้องฝืนดันเข้าไปหน่อย แต่ว่าในรุ่น O800 เนี่ยจะไม่มีแรงต้านตรงนี้เลยครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว Housing บ้างครับ Housing ของตัว O800 ตัวนี้นะครับ มาในโทนสีเขียวมรกตเลยนะครับ เป็นงานแบบทำมือด้วยนะครับ เป็น Handcraft แล้วก็เป็นเรซินคุณภาพสูงนะครับโดย faceplate ด้านนอกนะครับก็จะเป็นสีทึบนะครับ มีโลโก้ของ Oriveti แปะอยู่นะครับ ส่วนตัว shell ข้างในเนี่ยจะเป็นสีเขียวใสครับที่มองเห็น driver อย่างชัดเจนนะครับ สามารถสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าตัวบริเวณ driver นะครับที่ทาง Oriveti ออกแบบเองเนี่ยจะมีโลโก้ของแบรนด์เขาเนี่ย ฝังอยู่ที่ตัว driver ด้วย นอกจากนี้นะครับในส่วนของ faceplate ครับอยากให้ผู้ชมสังเกตดูสักนิดนึงครับ มันจะมี port ที่เป็นรูระบายแรงดันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวซับวูเฟอร์แต่อย่างใดนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ระบายแรงดันเวลาที่เราสวมใส่หูฟังนะครับ มันจะไม่เกิดการซีลแบบสุญญากาศทำให้การสวมใส่เนี่ยสามารถใส่ฟังต่อเนื่องได้นานยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ไม่รู้สึกว่าเกิดอาการมึนหัว หรือว่าตัวหูเนี่ยจะรู้สึกเจ็บหรือปวดครับ ตรงนี้เนี่ยช่วยได้เยอะทีเดียว เรียกได้ว่าทาง Oriveti นะครับเขาออกแบบในส่วนตรง Housing แล้วก็ในส่วนของตัวรูระบายแรงดันตรงนี้มาได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ ในส่วนของตัวท่อนำเสียงนะครับทาง Oriveti เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับแบบ Aero Grade เลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่ามีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ช่วยส่งผลให้ในเรื่องเสียงเนี่ยมีความเคลียร์สะอาดมี distortion ที่ต่ำลงมาก ๆ เลยครับ ค่า impedance นะครับของเขาเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ สิบห้า โอห์มเท่านั้นนะครับ ถือว่าต่ำมาก ๆ แล้วก็มีค่าความไวนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ดี บี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนนะครับตัว DAP ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของการกินกำลังขับเลยครับผม นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวแพ็กเกจต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ข้างในที่ทาง Oriveti ให้มาถือว่าให้มาแบบครบถ้วนพร้อมใช้งานทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเคสนะครับที่เป็นเคสหนังนะครับ สามารถเก็บตัวหูฟังได้อย่างปลอดภัยมิดชิดนะครับ แล้วก็ดูสวยงามด้วย นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของตัวแปรงทำความสะอาดนะครับ เอาไว้ปัดแคะขี้ฝุ่นออกได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวจุกนะครับที่เรียกได้ว่ามีมาให้แบบเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุก สอง ชั้นนะครับ จุกโฟม จุกซิลิโคนปกตินะครับ และยังมีตัวจุกที่เป็นของ Asla Sedna Ear Fit ตัว Celestec มาให้อีก สาม คู่ด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งเป็นไซส์ เอส เอส นะครับ ไซส์ S แล้วก็ เอ็ม เอส ครับผม เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมาพร้อมกับตัวแปลงนะครับ จากแจ็ค สามจุดห้า ไปเป็น หกจุดสาม แล้วก็มีตัว Airplane Adapter มาให้ด้วยครับหลังจากที่ดูในส่วนต่างๆไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างครับ ปกติแล้วนะครับเราจะคุ้นเคยนะครับกับโทนเสียงที่เป็น warm tone ของทาง Oriveti นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นซีรีส์ที่เป็น O800 ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีการพลิก character พอสมควรครับ ต้องบอกว่าโทนเสียงตั้งแต่แรกฟังของตัวนี้นะครับ เขาจะมาในโทนที่โปร่งสะอาดนะครับ มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆนะครับ ให้เวทีเสียงที่กว้างทีเดียว ย่านเสียงต่ำของเขาเนี่ยนะครับจะมีความกระชับตัวเบสเนี่ยเป็นลูกที่สวยมี Impact ที่ชัดเจนนะครับ เก็บคืนตัวได้รวดเร็วพอสมควร แล้วก็ในส่วนของย่านเสียงกลางนะครับ เสียงกลางเนี่ยมีเนื้อเสียงที่ใสนะครับ สามารถแยกแยะเสียงเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องสายได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกกีตาร์นะครับ เสียงไวโอลินนะครับ หรือแม้แต่เปียโนนะครับ ก็ สามารถแยกแยะออกมาให้เราฟังได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว ทางด้านเสียงร้องนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ให้เสียงร้องที่มีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เสียงร้องที่ชัดนะครับ ถ่ายทอดรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ออกมาให้ฟังได้อย่างชัดเจนนะครับ สมกับที่ทางแบรนด์เขาเนี่ยเลือก custom ตัว Balanced Armature เองเลยทีเดียวครับ มีรายละเอียดนะครับในส่วนของการเอื้อนนะครับ การเก็บรายละเอียดลูกคอนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ย่านเสียงสูงของเขาเนี่ยนะครับมีความเคลียร์สะอาดนะครับ ปลายเสียงเนี่ยทอดตัวได้ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ขอบเสียงของเขาเนี่ยจะติด smooth นิดๆนะครับ ไม่จัดจ้านจนเกินไป แล้วก็สามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้นาน ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่สามารถฟังเพลงตลาดได้ครอบคลุมนะครับ หรือว่าจะฟังเพลงที่เป็น audiophile ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวป๊อปนะครับอะคูสติก แนวร็อก หรือว่าจะเป็นสไตล์ที่แบบมีจังหวะจังหวะหน่อยอย่างฮิปฮอปอะไรแบบนี้ก็ยังสามารถฟังได้ดีครับ ในส่วนของราคานะครับต้องบอกว่าราคาเปิดมาน่ารักทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาหูฟังในช่วงราคานี้อยู่นะครับ อย่าลืมแวะมาทดลองฟัง Oriveti O แปดร้อย ตัวนี้นะครับ รับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของตัว demo นะครับจะมีวางอยู่ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่านะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวลองแวะมาทดลองฟังดูก่อนได้นะครับ ส่วนสินค้านะครับก็มีพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สั่งซื้อได้ทางหน้าร้านแล้วก็หน้าเว็บไซต์ munkonggadget ดอท คอม หรือจะเป็นทาง Shopee มั่นคงแก็ดเจ็ตก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ